ฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน ตัวเองไว้นะคุณลุง
อนาคตข้างหน้าระวังเจ้าเกิด อันตรายกับเจ้า ไม่ดีจะเกิดกับเจ้า ลุงขอน้ำมันน้อย
มาขอน้ำมันละ รอบแรกบอกว่าไม่ใช่ของตัวเอง พองี้มาขอน้ำมัน
ลุง จะขึ้นไปทอดปลากิน เอ็งได้ยินที่ลุงพูดไหม
นี่ทุกคนมันขอน้ำมันนะ เอ้า
วะ ขอบใจเอ็งมาก
ผมก็โยนให้เลยนะทุกคน
และเอ็งพอ
อะไรลุง ลุงจะขออะไรผมอีก ผมไม่มีแล้ว
พอกับข้าวเครื่องปรุง
ผมไม่ได้เอาอะไรมา
เฮ้ย ทีนี้เข้าป่าไม่เอาอะไรมา โอ้ดี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้ผมมาถึงห้างแล้วนะทุกคน ซึ่งห้างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรที่มันรกร้างเกินไปนะ เพราะว่า ผมคิดว่า เนี่ยทุกคนก็ไม่รกร้างเกินไปนะ เพราะว่าดูจากสภาพตอนนี้เหมือนจะมีคนมาใช้งานบริเวณนี้ด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใคร แต่ถ้าเป็นคนดีเนี่ยเราก็ ให้เขาอยู่ตามสบายนะ แต่ถ้าเป็นพวกคนไม่ดีที่มาอาศัยทำอะไรตรงเนี้ย เราเจอเราก็ต้องจัดการนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นไปผูกเปอะไรข้างบนก่อน แล้วก็ ก่อฟงก่อไฟนะทุกคน ไป นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะ ขึ้นมาบนห้างละนี่ทุกคน ผมอยากจะบอกว่ามีการมาพักแรมที่นี่ด้วยนะ เพราะว่าผมเจอขวดน้ำมันที่ยังเหลืออยู่นะ ไปทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มก่อไฟก่อนนะทุกคน ก็ทุกคนก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆเนี่ยทุกคนได้รับชมนะ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนไป เดี๋ยวเริ่มก่อไฟกันเลยไปนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดแล้วนะ เพื่อป้องกัน ยุงพวกแมลงนะทุกคน มาเดี๋ยวทำการผูกเปก่อนเลยอันดับแรกนะทุกคน เพราะว่า ก่อไฟติดละ ต่อไปเราก็จะทำการผูกเป ก็จะรอดูด้วยนะว่ามีใครมาที่นี่หรือเปล่า พอเห็นจากขวดน้ำมันตรงนี้แล้วเนี่ย น่าจะมีการมาพักแรมตรงนี้ แต่ไม่เห็น คนที่มานะทุกคน ฝนก็เหมือนทำท่าจะตกเลยนะดูจาก สายน้ำที่ไหลมาเนี่ยเจอไหมมันเหมือนมีฝนตก ปล่อยๆลงมานะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มก่อไฟกันเลยดีกว่า มาทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการผูกเปก่อนนะ ผมจะผูกมานี่กับนี่นะทุกคน ผูกนี่ดีกว่า ตอนนี้ไฟก็ ติดยัง เยอะนะเต็มที่แล้ว ขออภัยนะทุกคนบางทีอาจจะไอแบบ เพราะว่าควันบางทีมันเข้าปากเข้าตาเลยนะทุกคน อืมทุกคน สามารถนอนได้แล้วนะ เทสดูก่อนทุกคน เออ ได้ด้วยทุกคน โอ้สบายมาก ผมกะว่าจะมาทำความเรียบร้อยด้วยนะแต่ เจอสภาพที่มัน ไม่รกร้างเกินไปเนี่ยมันก็รู้สึกดีนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเติมไฟสักครู่หนึ่งนะ อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ไฟติดเรียบร้อยแล้วก็ผูกเปลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอ นอนรอไปเรื่อยๆนอนพักก่อนเอาแรงก่อนนะ เพราะว่าเราเองก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกล โคตร ดีเลยทุกคนบรรยากาศ และอย่าง มี นี่กันฝนด้วยเพราะว่าฝนก็ตกอยู่นะตอนนี้ก็ยัง ไม่เปียกเรา คือสบายอะทุกคน ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะจริงๆอยู่ในร่มเนี่ยทุกคน มันมีไฟกองหนึ่งเนี่ย ไม่มียุงเลยนะ ปกติเนี่ยถ้า ฝนตกแบบนี้อยู่ในป่าลึกๆค่อนข้างแบบนี้ยุงเนี่ยจะเยอะมากแต่ ตอนนี้ไม่มียุงสักตัวมากัดมาเกาะเราเลยนะ ไฟก็ลุก ละมาทุกคนเดี๋ยวเราตั้งกล้อง นอนพักกันก่อนดีกว่า มีดก็อยู่ข้างๆผมแหละ ผมถ้าผมเจอเจ้าของน้ำมันหรือใครที่กลับมาตรงเนี้ยผมก็จะถามนะว่า ได้ขึ้นมาพักอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าเป็นน้ำมันของพวกคุณหรือเปล่า คือพวกผมก็ไม่ต้องการน้ำมันของพวกเขาหรอกนะถ้า ใช้เสร็จแล้วก็เอากลับไปเลยไม่ต้องมาทิ้งไว้ตรงนี้ พวกผม จะใช้ก็พวกผมเตรียมของพวกผมมานะทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน ทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะ ตะโกนออกมาทุกคน บริเวณข้างหน้านู่นน่ะนะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรทุกคน งงมากเลยว่าเสียงอะไร ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะขอนอนรอพวกเขาก่อนเผื่อจะเจออะไรออกมานะ จริงๆผมไม่ได้ อยากจะ เจอไอ้ของพวกนี้เท่าไหร่นะแต่ผมได้ยินเสียงเมื่อสักครู่เนี่ย ผมเริ่มอยากจะรู้แล้วว่ามันเป็นเสียงอะไร ผมก็พยายามหามองอยู่นะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไปตั้งกล้องก่อนนะไป มาทุกคนตอนนี้ผมก็ลงไปตั้งกล้องข้างล่างแล้วผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็เอามีดนี้มาด้วยนะทุกคนเพื่อป้องกันไว้อีก ผมเอาออกมาจากกระเป๋านะ ผมพกมีดมาสองเล่มเลยนะทุกคน อืม เติมไฟอีกหน่อยก่อน ฟืนก็หมดด้วยตอนนี้ ฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน ดีนะที่เรามีอันนี้ไว้ทุกคน ฝนตกเรื่อยๆเลย หนักเรื่อยๆนะตอนนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไปหยิบกล้องก่อนดีกว่าตอนนี้ เพราะว่าฝนเองค่อนข้างที่จะตกหนัก เดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะเปียกเอานะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไปหยิบกล้องก่อนไป ทุกคนครับ ตอนนี้ ผมไม่เห็นมีอะไรมาด้วยนะ และอีกอย่างฝนก็ตกค่อนข้างที่จะ แรงแล้วนะทุกคน ฟังจากเสียง ผ้ายางข้างบนหัวผมเนี่ยก็คงจะรู้นะว่ากำลังตกหนักเลย ที่ข้างนอกอะ ตกหนักเลยนะ ส่วนตรงเนี้ยมันตกไม่ค่อยหนักก็เพราะว่ามันยังมีต้นไม้ข้างบนเนี่ย ชะลอฝนไว้ให้อยู่ ส่วนที่มันโล่งๆอย่างเงี้ยนะ ตกเรื่อยๆเลยทุกคน ผมเองก็จะลงไปหาฟืนก็ ตอนนี้เปียกไปหมดแล้วพวกฟืนนะนะ เดี๋ยวไว้ให้ มันเนี่ยหยุดตกก่อนแล้วผมจะลงไปหาฟืนขึ้นมาผึ่งไว้ข้างบนนะ เพื่อที่จะให้มันแห้งเนี่ย ตรงเนี้ยผึ่งให้มันแห้งนะ ข้างบนเนี่ยเราจะผึ่งไว้ แดดก็เริ่มจะออก ฝนก็ตกทุกคน ถ้าผมนอนอยู่ข้างบนเนี่ยคงจะได้บรรยากาศ อะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน ทุกคนมันแบบว่าถึงฝนจะตกอย่างนี้นอนดูเนี่ยมันก็มีแบบว่า ความสุขดีนะ โอ้สบายทุกคนเย็นเลยไม่ร้อนเลยนะตอนนี้ ฝนไม่โดนผมแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะทุกคน แดดก็ออกทุกคน เห็นไหมนู่นแดดออก ฝนตก อ๋อทุกคน ถ้ามีมาตั้งแคมป์ อะไรสักอย่างเนี่ยคงจะดีนะปิ้งย่างอย่างนี้ เสพกินกัง เสพติดกันเข้าป่าแล้วมีการปิ้งย่าง ได้บรรยาบรรยากาศสุดๆเลยนะ มาทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอพักก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือ ได้ยินอะไร ผมได้ยินเหมือนมีใครวิ่งเลยนะทุกคน ใต้ห้างก็ไม่มีนะทุกคน ผมว่าหาดูแล้วนะไม่เจอ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อนถ้าเจออะไรเนี่ยผมจะอัปเดตนะ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ยินละ ไปทุกคน ตอนนี้ผมขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่แล้วก็จะขอดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับไป ทุกคนครับผมเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะเพราะว่า เสียงวิบากเนี่ยค่อนข้างที่จะดังนะมาจาก อีกฟากหนึ่งฝั่งนู้นนะนะ
อืมไอ้หนุ่ม
ทุกคน
หนุ่ม
อ้าว อ้าวเหี้ยทุกคนตกใจหมดเลย
นี่ที่ของเองใช่ไหม
ลุงมาจากไหนเนี่ย
ลุงมาจากข้างบนนู้น
ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะผมเจอใครบางคนนะทุกคนโผล่ออกมาให้ผมเห็นแล้วนะ หรือจะเป็นเจ้าของน้ำมันนี้หรือเปล่าทุกคนป่ะ
นี่ที่ของเองที่
อะไรนะลุง
พอจะมีที่ว่างให้ลุงพักบ้างไหม
ไม่มีนะลุง
ลุงเข้ามานี่ที่นี่ลุงมาหาปลา
หาปลา
ปูพวกผัก
อะไรลุงลุงจะมาหาปงหาปลา มีเหรอที่เนี่ย
ใช่ นี่ลุงก็หาผักแถวนี้เหมือนกัน ลุงว่าจะขอเองพักที่นี่ได้ไหม
ผมพักอยู่ลุงผมให้ขึ้นมาไม่ได้จริงๆนะผมต้องขออภัยด้วย
เองนี่ใจดำจริงๆ
เออลุงผมอยากจะถามน้ำมันของลุงใช่ไหมที่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ของลุงหรอกลุงก็เพิ่งมาเจอที่แห่งนี้นั่นแหละ ลุงเข้ามาเจอครั้งนั้นก็เห็นมีคนนั่ง อยู่นะแต่ไม่ลุงเห็นว่าไม่ใช่เองนี่
อืม
ใช่ที่ของเองจริงหรือเปล่านุ่ม
ใช่ดิที่ของผมผมมาสร้างไว้กับพวกพี่ชายผมเนี่ย
อืม
แล้วลุงเป็นใครมาอยู่ตรงนี้มาเจอที่ตรงนี้ได้ไง
ลุงเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วลุงเดินมาคนเดียวรองทงรองเท้าก็ไม่ใส่เนี่ย
ลุงรู้ไหมลุงเป็น คนหาผักแถวนี้
คนหาผักแถวนี้
ใช่ ลุงมันไม่ชอบใส่รองเท้าหรอก
ผมให้ลุงขึ้นมาไม่ได้ข้างบนจริงๆนะลุง
อืม เอ็งนี่ใจดำจริง
ผมก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นะคุณลุง
ระวังเกิด อนาคตข้างหน้าระวังเจ้าเกิด อันตรายกับเจ้า ไม่ดีจะเกิดกับเจ้า
ลุงจะทักยังไงผมก็ไม่สนหรอกแต่ถ้า ตราบใดที่ผมยังอยู่ข้างบนนี้แล้วมีคนมาขอขึ้นกับผมเนี่ยผมก็จะไม่อนุญาตนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจผมด้วยว่าผมไม่ได้ใจร้ายนะเพราะว่าผมเองก็ต้องป้องกันตัวของผมด้วยนะทุกคน
อืม ครั้งนั้นข้าก็ไม่ใช่ที่ของลุงนี่นะ
แล้วลุงจะมาหาปงหาปลาอะไรเนี่ยลุงก็ไม่มีอุปกรณ์หาปลาอะไรเลย
นู่น ข้างบนนู่น ลุงเดินเลาะลงมาดูข้างล่าง ข้างบนจะมีบ่อใหญ่ แต่ข้างล่างลุงไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่า ลุงก็เลยลงมาดูข้างล่าง
มัน มันไม่มีปลาหรอกลุงที่เนี่ยดูจากสภาพน้ำตอนนี้ก็คงจะไม่มี
มันอาจจะมีก็ได้ เพราะว่าปลาข้างบนเนี่ยมันไหลลงมาสู่ข้างล่าง เอ็งไม่เข้าใจหรอก
ไปเถอะลุงผมยังไม่อยากให้ลุงขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะอยากให้ลุงเข้าใจด้วย
เดี๋ยวลุงก็ออกไปแล้ว
ไว้ ผมไว้ใจลุงมากกว่านี้หรือเชื่อใจลุงอ่ะผมค่อยให้ขึ้นมานะ
อืมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก
เสียงวิบากค่อนข้างที่จะดังนะทุกคน ตอนนี้คุณลุงเขาก็เดินไปแล้วนะทุกคน ปล่อยเขาไปนะเราไม่สนใจเขาอยู่ละ ต่างคนต่างอยู่ ผมก็เตรียมมีดมาสองอันนี่ก็คงจะไม่กล้ากับผมนะ เสียงวิบากค่อนข้างที่จะดังเลย เสียงวิบากดังมากทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะขอ นอนพักตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะ อัปเดตให้ดูนะ ก็ยังไม่กลับเพราะว่าผมยังเป็นห่วงที่ห้างนี้ ผมกลัวว่าตาแก่นั้นจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไปทุกคนเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอัปเดตนะตอนนี้ขอดูสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็รอมาสักพักแล้วนะก็ ยังไม่เห็นมีใครกลับมาแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะเก็บปงเก็บเปเนี่ยเดินทางกลับละเพราะว่า รอมาชั่วโมงกว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
นุ่มไหมนุ่ม
เฮ้ยเฮียมาอีกแล้วทุกคน
ลุงขอน้ำมันหนุ่มหนึ่งกันได้ไหม
ฮะ
น้ำมัน
ทุกคนดูดิมันมาอีกแล้วนะ
ลุงขอน้ำมันน้อย
มาขอน้ำมันละรอบแรกบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองพองี้มาขอน้ำมัน
ลุง จะขึ้นไปทอดปลากิน เอ็งได้ยินที่ลุงพูดไหม
เนี่ยทุกคนมันขอน้ำมันนะเอ้า
มา ขอบใจเอ็งมาก
ผมก็โยนให้เลยนะทุกคน
และเอ็งพอมีอะไรให้ลุงอีกไหม
ผมไม่มีแล้วลุงเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังนะ
พวกกับข้าวพวกเครื่องปรุงอะ
อะไรลุงลุงจะขออะไรผมอีกผมไม่มีแล้ว
พวกกับข้าวเครื่องปรุง
ผมไม่ได้เอาอะไรมา
เออ เดี๋ยวนี้เข้าป่าไม่เอาอะไรมา โอ้ดี ลุง มันในนี้ ทำไมมันมีแต่ฝุ่นนุ่ม
ก็บอกว่าไม่ใช่ของผม
อืม
แล้วลุงจะเอาอะไรอีกนั่นมาขอน้ำมันผมก็ให้ไปแล้ว
อืม อันนี้คืออะไรนุ่ม
อย่ายุ่งของผม
เฮ้ย
ก่อนที่ผมจะเอาพวกเศษไฟ พวกมีดเนี่ยไล่ลงไปจัดการลุง ลุงลุงจะเอาของผมไป
นี่คืออะไรนุ่ม
มันเป็นของของผมวางไว้ ก่อนที่ผมจะลงไปจัดการลุงนะ
โอเค ได้เดี๋ยวข้าจะเดินทางกลับแล้ว
รีบไปนะลุงลุงอย่ามาวุ่นวายกับผมนะ
เอ็งคิดว่าเอ็งมีประโยชน์มากหรือ
ไปเลยนะไม่ต้องกลับมาละถ้าลุงกลับมารอบต่อเนี่ยรอบต่อไปลุงก็คงจะไม่เห็นผมละ
ข้ากลับแล้วไว้เจอกันใหม่หนุ่ม
ไม่ต้องมาที่นี่อีกนะ ดูทุกคนมันยังจะจ้องมองหน้าผมอยู่เลยนะ ผมไล่ไปแล้วนะ จู่ๆรอบแรกบอกว่าน้ำมันไม่ใช่ของตัวเอง ออกมารอบนี้มาขอน้ำมันไปทอดปลา มันใช่เหรอทุกคน ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ ดูดูมันไปแล้วนะทุกคนไปผมก็จะเตรียมตัวเก็บของของผมแล้วเหมือนกัน นะทุกคนก็ ผมฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจผมด้วยในการเดินทางกลับ แต่อย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับก่อนสวัสดีครับทุกคน